เป็นข่าวช็อกวงการมากครับ เมื่อพลอยเฌอมาลย์ออกมาเปิดใจครั้งแรกว่า เธอเพิ่งผ่านการต่อสู้ครั้งใหญ่กับโรคมะเร็งเต้านมครับ คุณพลอยเล่าว่าตอนที่ตรวจพบมันก็เข้าสู่ระยะที่สองแล้ว และมันก็กำลังลามไปต่อมน้ำเหลือง กระบวนการรักษาหนักหนาสาหัสมากครับ เธอต้องผ่าตัดคว้านเอาชิ้นเนื้อออก และต้องฉายแสงมากถึง ยี่สิบห้า ครั้ง จนหน้าอกไหม้ไปข้างหนึ่ง มันคือช่วงเวลาที่เธอต้องทรมานที่สุดในชีวิต คุณพลอยเล่าว่าช่วงเวลานั้นที่เธอผมสั้นเนี่ย เพราะเธอเครียดมากจนต้องตัดผมตัวเอง อัปเดตล่าสุดคุณพลอยไปตรวจสุขภาพ โดยมีการตรวจเช็คอย่างละเอียด ก็ไม่พบความผิดปกติ แต่คุณพลอยก็ยังคงต้องกินยารักษาอย่างต่อเนื่อง เรื่องของคุณพลอยทำให้เราต้องย้อนกลับมาคิดเลยครับ ผมว่ามะเร็งมันก็เหมือนกับลอตเตอรี่ที่ไม่มีใครอยากถูก ลองนึกภาพตามนะครับ ตอนเราเกิดมาเราทุกคนเหมือนได้รับหวยติดตัวกันมาแล้วคนละหนึ่งใบ นั่นคือความเสี่ยงพื้นฐานที่เรามีเท่ากัน แต่ในทุกๆวันครับ ความเครียด นอนน้อย กินเหล้า สูบบุหรี่ มันคือการที่เรากำลังเดินไปที่แผงแล้วซื้อหวยเพิ่ม ยิ่งเราใช้ชีวิตเสี่ยงมากเท่าไหร่ ก็เหมือนยิ่งซื้อหวยตุนไว้เยอะขึ้น โอกาสที่จะถูกรางวัลก็ยิ่งสูงขึ้น เรื่องนี้ฟังแล้วอยากให้คิดครับ หวยใบแรกที่ติดตัวมาเราอาจจะเลือกไม่ได้ แต่หวยใบต่อๆไปเราเลือกที่จะไม่ซื้อได้ครับ ขอส่งกำลังใจให้คุณพลอยต่อสู้กับมะเร็งด้วยนะครับ หากชอบคอนเทนต์แบบนี้ช่วยกันกดหัวใจ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องกันด้วยนะครับ